มะเขือยาว ต้นเตี้ยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสวนผักชีวิตวิถีใหม่นะคะ เช้านี้ 13 องศาค่ะ เช้านี้เรามีปลาดุกย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขุดดินใส่กระถางนะคะ กิจกรรมในแต่ละวันเยอะมากเลยนะคะ อยากจะแยกร่างค่ะตอนนี้ นี่นะคะ วันก่อนที่เรามาช่วยกันปลูก แล้วพ่อเขาก็ทำค้าง เอ้ย เขาเรียกอะไรนะ โรงเรือนเหรอ แล้วพ่อเขาก็ทำโรงเรือนคุมไว้นะคะ โอ้โห อากาศเย็นนี่ผักจะงาม คือตรงเนี้ยค่ะ ปกติก็คือเขาจะปลูกข้าวใช่ไหมคะ แต่พอหมดหน้านาเนี่ย พ่อก็เลยปลูกผัก ทีนี้ พื้นที่กว้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คือพ่อเขาก็จะทำเต็มเลย ตรงส่วนนี้เขาก็จะปลูกเป็นถั่วฝักยาวนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกเราทำเนี่ยเราก็จะไม่ทำเยอะ แต่พ่อเขาก็ให้เหตุผลมาว่า พ่ออยู่กับนาตลอด แล้วเขาก็มีเวลาเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำเยอะไปเลยให้มันเป็นรูปแบบเดียวกันไปเลยอะนะคะ อันนี้ก็เข้าใจนะคะ ก็คือเขาพ่อจะไม่ไปรับจ้างต่างๆที่อื่นนะคะ เขาก็จะทำตรงนี้นะคะ แล้วส่วนแม่ก็หน้าที่ก็คือเอาไปขายนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือทำไว้กินเองแจกญาติพี่น้องค่ะ เหลือเขาก็ขายนะคะเดี๋ยวเรามาเยี่ยมชม อุ๊ย ใบไม้หล่นใส่หัว นี่ กอกล้วยเล็บมือนางค่ะ ที่เราปลูกไว้ ถ้าใครดูคลิปก่อนๆนะ จะทราบดีว่าเรามาปลูกทิ้งไว้นะคะ ย้ายที่มาปลูกไว้ตรงนี้นะคะ พร้อมกับอะไรนะ ตะไคร้หอมใช่ไหม อันนี้ต้น นี่ตะไคร้หอมจริงๆค่ะ โตละ พี่แพท ตะไคร้หอมที่เรามาปลูกไง เป็นไง อยู่ในแหล่งใกล้น้ำ น้ำตรงนี้ก็แห้งเยอะเหมือนกันเนาะ โอเค เตรียมพร้อมขุดดินค่ะ
โบ้นี่โบ้ บ้านเขาห้องบ้านตรงนั้นบ้านเขาคนหัว
เดี๋ยวไปช่วยแม่เก็บผักกันค่ะ จะมาเด็ดเอาใบแห้งๆเหลืองๆออกนะคะ
แยกเอาใบเหลืองออก
เนี่ยค่ะ ดึงออกไปเลย
เดี๋ยวเขาไปทำน้ำซุป
ขนาดกำลังพอดีนะคะ ถ้าเราซื้อที่ตลาดเราก็จะเอาประมาณนี้เนาะ แล้วก็สักประมาณ 2-3 หัว ใหญ่พอสมควร
นี่นะตาเป็นยอมยอมเอานี่ไป
นี่ไงแม่ นี่
เป็นยอมยอมแล้วก็ถ้ามันออกหนักมันก็ถอนออก
ได้ค่อยๆยึกยักยึกยักนี่ เอาแม่
ปอกะลูก
ต้นนี้ต้นมันเนี่ย
ปอกะมันได้เยอะเลย เดี๋ยวไป
โอเค
ผักชีเห็น
มะเขือยาว ต้นเตี้ยมากเลยค่ะ